สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel ครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องเนาะมาทำเมนู ต้มปลาดุกครับผมกับผักขะแยงผักขะแยงหอมๆบ้านเราครับผมพี่น้องกับผักอีตู่แซ่บๆเนาะพี่น้องมาเบิ่งวิธีทำกันเลยครับผม เป็นตาแซ่บแรงพี่น้องเอ้ยปลาดุกกับปลาดุกไข่เนาะพี่น้องอ่ะ ไปเบิ่งพี่น้องเครื่องปรุงก็สิมีบ่หลายเนาะสำหรับต้มผักขะแยงไอ้ สูตรบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel พี่น้องเนาะก็สิมีเอาขอแนะนำเครื่องปรุงเนาะก็สิมีนี่ครับ ขั้นแรกก็สิเป็นปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะปลาดุกสามตัวปลาดุกอ่อนเนาะปลาดุกบ่ต้องแก่มากบ่ต้องตัวใหญ่มากพอดีแค่สามนิ้วเนาะพี่น้องแล้วก็สิเป็น มดแดงครับผมมดแดงแล้วก็สิเป็นมดแดงไอ้ไข่เนาะมดแดงไข่หน่อยหนึ่งมดแดงแม่เป้งน่ะ แม่เป้งอ่อนเนาะก็สิเป็นพริกสดที่ตำเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาก็สิมีอีกนี่ครับผม ใบมะกรูดมะขามเปียกครับผมแล้วก็สิเป็น ข่านี่พี่น้องครับข่าอ่อนเนาะโอ้เสียงฟ้าร้องพี่น้องเอ้ยฝนตกหอมผักกะแยงพร้อมมื้อนี้เข้ากันเป็นตาหน่ายครับบรรยากาศเนาะมื้อนี้เอ้านี่ครับก็สิเป็นตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็น ผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะเอานี่ครับ ใส่ผักอีตู่เนาะครับพี่น้องมันสิได้หอมเนาะ เอาพี่น้อง ไปรับชมวิธีทำสูตรบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel กันเลยครับผมกับเมนูต้มปลาดุกใส่ ผักขะแยงบวก มดแดงไข่หรือมดแดงอ่อนเนาะพี่น้องเอาไปเบิ่งวิธีทำกันเลยครับผม เอาละครับพี่น้องหลังจากที่ เราต้มน้ำให้เดือดก่อนเนาะพี่น้องต้องย้ำแต่ว่า ต้องต้มน้ำให้เดือดๆนะพี่น้องเพื่อเราสิต้มปลาให้มันบ่ได้คาวเนาะครับผม อ่าครับผมผมก็สิต้มไว้เดือดประมาณหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตออกเนาะ หลังจากนั้นเราก็สินำ นี่ครับผม ตะไคร้ครับผม ตะไคร้นี่มันสิดับคาวได้ดีเนาะพี่น้องเนาะตะไคร้กับข่าเนาะเอาผมสิใส่ตะไคร้ลงไปก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใส่ลงไปโลด ครับผม ตามด้วยข่าครับผมใส่ข่าลงไปเลยครับ มันสิได้หอมเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ใส่ลงไปเลย ข่าอ่อนนะพี่น้องข่าแก่ก็บ่ต้องใส่หลายคันข่าแก่มันสิจืดเนาะ กลิ่นมันสิหืนเนาะเอาใส่ลงไปครับผม ต้มต้มไปสักพักหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่าเรากะค้างน้ำร้อนไว้แล้วเนาะ นี่ครับ เสร็จแล้วพี่น้องหลังจากนั้นเราก็สินำพริกที่เราตำไว้เนาะพี่น้องเรามาเทลงเลยเนาะพริกสดเนาะ นี่ครับอ่านี่ น้ำราดจักหน่อยเนาะ ใส่ลงไปเลยครับผมเราสิบ่ต้องคนดูเนาะพี่น้องเราสิปรุงก่อนเนาะ สูตรเคล็ดลับสูตรบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel เนาะพี่น้องเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดต้ม ปลาดุกเฮ็ดสูตรปลาจั่งใดบ่ให้คาวเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิเฮ็ดแบบปรุงไปทีเดียวเลยพี่น้อง เราก็สินำไอ้พวกปลาพวกหยังมาใส่แล้วก็สิบ่ต้องไปคนให้มัน เขาบอกว่าคนปลามันสิคาวเนาะ เอา นี่ครับพี่น้องใส่เกลือลงไปเลยครับผม เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หลายมันสิเค็มเนาะ มันบ่คืออั่นผงนัวเนาะ คันผงนัวใส่หลายมันสิแซ่บ <laughs> พี่น้องเอาขำๆกันไปเนาะ ต่อมาเลยครับผม นี่พี่น้อง รสห้างหรือว่ารสดี <laughs> นี่ครับผมใส่ลงไปเลย แป๊บนึงนะ ผมจับอยู่ขูดอยู่มันเป็นก้อนนะพี่น้องมือเอานี่ ครับผมใส่รสดีลงไปเลยครับผม ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่คนมักผู้ใดมักนัวมักหยังหลายก็ใส่หลาย เอาผมสิใส่ไปแค่สองช้อนโต๊ะ เอากะระยะออกเนาะพี่น้อง อ่ะเสร็จแล้วเราก็สิใส่ ต่อไปเลยเราก็สิใส่ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปโลดครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย อู้สมสำหรับผมใส่ส่ำนี้เนาะ น้ำมันหลายครับผม <laughs> บ่ว่ากันเนาะ คนมักเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดใส่ผู้ใดก็ว่าแซ่บเนาะ ผมบ่เห็นว่าบ่แซ่บจักเที่ยเนาะ ผงนัวนี่เอา ใส่เข้าไปครับพี่น้องบัดนี้ เสร็จแล้วครับผม เรา เราก็สินำใบมะกรูดลงไปเลยพี่น้อง ใบมะกรูดเนาะ นี่ครับ <coughs> ใส่ลงไปเลยครับผม นี่ ตามด้วยมะขามเปียกครับพี่น้อง มะขามเปียกนี่คันเราชิมเบิ่งก่อนเนาะ คันมันเปรี้ยวหลายเนาะพี่น้อง ก็อย่าไปใส่หลายเนาะ ก็ให้ใส่พอดีที่เรากะระยะเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เราก็สิใส่ไปสักหน่อยหนึ่งก็พอครับผม ใส่หลายมันสิส้มพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ ประมาณสี่ห้าขอเนาะ ขอใหญ่เนาะ บ่แม่นขอน้อยครับผม เพราะว่ามะขามเปียกผมสิบ่ค่อยส้ม เนาะ ต้มน้ำไว้สักพักหนึ่งพี่น้อง ก่อนเราสิเอาปลาไปลงเนาะ คันเราเอาปลาลงปึ๊บนี่ เราสิบ่มีสิทธิ์ได้คนแล้วบัดนี้ เราก็สิ เราก็สิปิดฝาอย่างเดียว เอาผมก็สิลอง สักพักหนึ่งผมก็สิใส่ไปละไอ้น้ำปลาก่อนบัดนี้ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ครับผม สูตรผมสิใส่ประมาณนี้ครับ น้ำปลาเนาะ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาแดกอะเนาะพี่น้อง ใส่หยังก็แซ่บน้ำปลาแดกมันสิเพิ่มความเข้มข้นเนาะ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเนาะ สำหรับคนที่บ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยนะ น้ำปลาร้านะถือว่าบ่ใส่นะ แต่สูตรผมนี่สิใส่ครับพี่น้อง ใส่เพื่อความแซ่บความเข้มข้นอยู่หม้องนี้แหละครับผม นี่ครับ ใส่ไปเลยครับผม ประมาณสักครึ่งทัพพีครับผม ทัพพีใหญ่เราเนี่ย ใส่ไปเลย หลังจากนั้นก็รอให้น้ำเดือดสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วเราค่อยชิมว่าน้ำมันผ่านไปมันแซ่บไปเนาะพี่น้องว่า คันโอเคแล้วเราค่อยสินำปลามาลงเนาะพี่น้อง ง่ายๆครับผม เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้สูตรบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel เช่นเคยครับผม บ่มีหยังยากคันเราตั้งใจเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังยากเสมอไปครับผม คันเราบ่ลงมือทำ ว่ากันไปเนาะ อ่า รอให้น้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เอาผมขออนุญาตปิดฝาไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับพี่น้องค่อยสิมาซิมเนาะ นี่ เอาแล้วพี่น้องหลังจากที่เราค้างหม้อไว้โดนแล้วเราก็สิลองเอามาซิมเบิ่งเนาะพี่น้องว่ารสชาติของน้ำต้มน้ำซุปมันนี่สิรสชาติเป็นจั่งใดเนาะ ผมว่าหอมอย่างแรงเลยพี่น้องหอมแบบ อืม ผมขออนุญาตซิมเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิใส่ช้อนน้อยเนาะ อันนี้ทัพพีตักมาก่อนเนาะ อืม สุดยอดพี่น้อง <coughs> รสชาติสิคล้ายๆต้มไก่เนาะ ผมว่ามันขาดความเค็มไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง ผมก็ขออนุญาตใส่น้ำปลาไปสักหน่อยเนาะพี่น้อง เอา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนาะ เอาใส่ลงไปเลยครับ <coughs> นี่ครับ คนเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง อ่ะ ต่อไปเลยครับผม ก็สินำปลาลงมาใส่เลยเนาะพี่น้อง นำปลาลงมาใส่เลยเนาะ ครับผม ก่อนอื่นอย่าไปดราม่าเด้อพี่น้องเนาะ ปลาใส่ลงไปเลยครับผม นี่ ใส่ลงไปโลด ปลาดุกนี่ก็สิเป็นปลาดุกไข่จักหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเข้าหน้าฝนเนาะ เดือนนี้เดือนหยังฮึ ฮึอ้วน พิมพ์ เดือนนี้เดือนอะไรนะ นี่ครับ เดือนพฤษภา ใกล้สิเข้าหน้าฝนเนาะพี่น้อง อีกเดือนสองเดือนเนาะ ถ้าช่วงนี้อยู่กรุงเทพฝนมันตกครับผม อ่ะ ก็สิได้ปลาดุกมากินเนาะพี่น้อง ปลาดุกนาครับผม อันนี้ปลาดุกนาแท้ๆเลยพี่น้องเนาะ โอ้ ตัวนี้คือตักยากพี่น้องบัดนี้ อันนี้ครับ นี่ครับ เบิ่งไข่มันพี่น้อง อู้ ไข่ อู้ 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 อุ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ มันรื่นเนาะผม อันนี้ผมสิขอต้มแบบต้มเป็นตัวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิได้แบบแกะกินคือยังกินเป็นตัวไปเลยพี่น้อง มันสิได้แซ่บๆ สุดยอดครับ เอาล่ะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ต้มปลาให้มันสุกเนาะ เอา ผมสิขออนุญาตใส่มดแดงตัวอ่อนลงไปเลยพี่น้อง มดแดงนี่ก็สิบ่ค่อยส้มปานใดเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ต้มไปเทื่อเดียวโลดเนาะพี่น้อง อืม สุดยอดแซ่บ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ของแซ่บ อืม นี่ครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง สูตรผมนี่บ่ต้องห่วงความบ่แซ่บนี่มันอยู่หม้องสดอยู่หม้องหั้นแหล้วพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวสูตรบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel ทำไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเนาะ <laughs> พี่น้อง เอา เบิ่งเบิ่งบันเทิงสนุกสนุกสนานกันไปพี่น้อง เอา ต่อไปนี้เราก็ห้ามคนเป็นอันขาดเนาะพี่น้อง ย้ำว่าห้ามคนเลยครับผม คันคนนี่ปลามันสิคาวพี่น้อง น้ำซุปมันสิคาวเนาะ นี่ครับ ต้มให้มันสุกเลยครับพี่น้อง เอา ผมขออนุญาตปิดฝาไว้เนาะ ครับ ฝาไว้เลย รอให้มัน กะว่ารอให้ปลาสุกเนาะพี่น้อง เราค่อยสิเอาขึ้นมาเบิ่งใหม่แล้วค่อยสิชิมเบิ่งใหม่หรือแซ่บบ่แซ่บเราค่อยสิปรุงไปอีกรอบหนึ่ง แต่สำหรับผมว่าเราปรุงน้ำ ต้มน้ำไปเรียบร้อยแล้ว ชิมน้ำไปเรียบร้อยแล้ว แซ่บแล้วเนาะ เราก็สิใส่ปลาลงไป คันใส่ปลาลงไปรสชาติมันสิอีกอย่างหนึ่ง รสชาติมันสิเข้มข้นกว่าเก่า เพราะว่าเครื่องมันสิละลายเนาะพี่น้อง พวก พวกน้ำปลา ผงชูรส อิหยังผงนัวต่างต่างนานาที่เราใส่ลงไปเนาะ เกลือจั่งซี้เนาะ บักขามจั่งซี้ครับพี่น้อง รสชาติมันสิละลายออกแล้วมันสิแบบเต็มระบบนะพี่น้องเนาะ เอา ผมว่ามันสิผ่านอยู่แซ่บอยู่ดอกครับผม สูตรบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel เอา รอให้มันสุกพี่น้องค่อยมาว่ากันใหม่เนาะ เอาแล้วครับพี่น้องหลังจากที่เราต้มปลาจนว่ามันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สินำผักที่เราเตรียมไว้มาใส่เลยเนาะพี่น้อง อืม เปิดฝาออกเลยพี่น้องบัดใด สีสันประมาณนี้ครับผม เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องอะ เราก็สินำผักมาใส่เลยพี่น้องเนาะ เป็นผักไอ้ ผัก ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ เอาผักขะแยงที่เราเตรียมไว้นำมาใส่เลยเนาะ นี่ครับผม โรยหน้าไปเลยครับ อุ้ย นี่ครับ ผัก อันนี้ผักขะแยงนี่แบบ แบบอยู่บ้านนาเราเลยครับพี่น้อง แบบรากติดเต็มเลยนะ หอมพี่น้อง อุ้ย ผู้ใดบ่กินต้องขอโทษขออภัย ผมว่านี่ ต้มปลานี่เข้ากันคักกับผักขะแยงพี่น้อง กับแกงหน่อไม้เนาะ ผู้ใดเคยเฮ็ดกินก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นผักอีตู่เนาะพี่น้อง นี่ครับ เข้ากันดีครับสองอย่างนี้เนาะ เราบ่ต้องจำเป็นไปต้องใส่ต้นหอมก็ได้ครับผม ต้นหอมนี่มันสิเฮ็ดให้หวานครับผม นี่ครับ อันนี้ อันนี้สาระครับผม สาระเลย นี่ครับ ใส่ลงไปผักอีตู่กับผักขะแยงสองอย่างส่ำนี้พี่น้อง ว้าย แซ่บ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ โอ้ย หอม ผู้ใด ผู้ใดเคยกินผักขะแยงกับไอ้ผักอีตู่สิรู้เลยครับว่าเวลาเราใส่ลงไปเวลาน้ำมันเดือดมันร้อนมานี่ หรือว่าต้มปลาต้มไก่เนี่ย คันใส่ผักอีตู่เข้าไปนี่ โบ้ย มันสิหอมแบบว่าสุดยอดเลยพี่น้อง แบบสุดยอดแบบรสชาติแบบหอมกลิ่นแบบฟ้าประทานเลยครับผมเนาะ เอ้ย หอมแบบบ่มีที่ยืนยั่งยืน สำหรับคนมักนะพี่น้อง ย้ำนะ สำหรับคนที่มักเท่านั้นเนาะ คันใส่ผักอีตู่เข้าไปนี่ มันสิแซ่บอย่างแซ่บเลยพี่น้อง มันสิหอม มันสิมีรสชาติของมันต่างหาก กลิ่นผักมันสิออก เวลาเราซดน้ำมันสิหอม โอ้ย ว่าแล้วขอซดเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหลครับ อดใจบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาขอชิมจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา เอาผมขอ อันนี้มันปลามันสุกแล้ว เราสามารถตักน้ำเปล่งมาคั่วเลียใส่กันได้เนาะพี่น้อง ให้ เพื่อจะให้มดมันทั่วถึงเนาะ นี่ครับเบิ่งมด อืม นี่ครับ มดส้มนี่ก็ คันมดส้มนี่เราก็อย่าใส่บักขามหลายพี่น้อง คันมดมันส้มเนาะ อันนี้มดมันบ่ค่อยส้มเนาะ อันนี้มันเป็นมดปีกมดน้อยเนาะพี่น้อง มดเขาเอิ้นว่ามดหยังก็มดไข่อ่อนบ่ มดแม่เป้งไข่อ่อนเนาะ เขาเอิ้นมดแม่ แม่นางตะไบบ่ แม่นางบ่เขาเอิ้นเนาะ นี่ครับ อื้อหือ เด้พี่น้อง ผมบ่อยากสิเว้าว่ากลิ่นมันหอมอีหลีพี่น้อง หอมแบบหอมเครื่องเทศที่เราใส่ลงไป มันสิออกกลิ่นแบบผัก ผักขะแยง แล้วก็เป็นผักอีตู่แบบออกมาจางจางหอมหอมเลยพี่น้อง ขออนุญาตชิมเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม สุดยอดพี่น้อง โคตรแซ่บ แซ่บบ่บรรยะบรรยังพี่น้อง ดอกนี้ฟ้าประทานเลยพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ อื้อหือ สุดยอดพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง บ่มีหยังสิมา <coughs> การันตีได้ว่าเราสิเฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เราแค่เรียนรู้ไป ศึกษาไป ขนาดผมเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งแต่ก่อนนี่ ผมก็เบิ่งสูตรเอาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ทุกวันนี้ <coughs> ผมขออนุญาตไอพี่น้อง <coughs> ซุมื้อนี้ <coughs> เขามีให้ โอ๊ย เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับสูตรต้มปลาดุกบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel ครับผม สูตรบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อแม่ นี่ครับพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ ไอ้ต้มปลาดุกใส่ผักขะแยงครับผม กับผักอีตู่สูตรบิ๊กใหญ่ฟ้าประทาน Channel ตามด้วยมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับผม แซ่บบ่ต้องห่วงครับผม แซ่บผู้ใดเคยกินสิรู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับที่ไผบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดกินเฮ็ดตามเบิ่งพี่น้องครับผม บ่เสียหายครับผมพี่น้องเฮ็ดลองกินเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดกินแล้วแซ่บก็กิน บ่แซ่บก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เฮ็ดกินตามลองเบิ่งผู้ใดอยากลองรสชาติเนาะพี่น้องเนาะ บ่เสียหายเนาะครับผม เฮ็ดหยังกินก็ส่างครับพี่น้อง กินให้เราแบบ ครับ บ่ลองก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับผมก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ก็จั่งใดก็อย่าลืมก็ติดกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องวิใหญ่พาประทาน Channel กันด้วยเด้อพี่น้องเนาะ เอ้า เพื่อสิได้นำคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันคลิปบ่ดีหม้องใดก็ติชมก็คอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องเนาะ เอ้า คนเบิ่งอยู่จังหวัดใดแหน่พี่น้อง หรือว่าเคยกินแหน่หรือบ่เคยกินแหน่ ใส่หยังใส่จั่งซั้นจั่งซี้แหน่ มันขาดหยังแหน่ก็ให้คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บอกกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ความรู้แลกเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเรา เอาไปครับผม จั่งใดก็ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ